วันนี้เรามาทำภารกิจในโรงเรียนร้าง จะต้องตามหาสัญลักษณ์ดวงตาและถุงขยะ แต่มันไม่ง่าย เพราะมีผีกระสือคอยจะสวบเราอยู่ ก่อนจะไปดูฝากทุกคนกดไลค์กันก่อนนะครับ
ผมอยากรู้ว่าถ้าเราแอบในห้องน้ำอ่ะมันปิดปิดประตูได้ป่าวะ
ก็ได้ไหมอะ
อุ้ยติดติดชักโครก
เราอาจจะเดินเข้าไปได้มั้ง เดินเข้าไปได้แต่ปิดไม่ได้
ตอนนี้เหมือนเรามาอยู่ที่หน้าโรงเรียนแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นโรงเรียน high school เหมือนโรงเรียนมัธยมป่ะใช่ไหม
น่าจะใช่เจมบาวสโตนชื่อโรงเรียน
<laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้
แต่เป็นโรงเรียนที่แบบเออ
ล้างมาแล้วนะทิ้งล้างไว้น่าจะนาน
น่าจะล้างแหละดู
นานมาก <laughs> เถาวัลย์ขึ้นแล้วอะ
โอ้โห สภาพ โอเคเดี๋ยวลองเข้าไปในโรงเรียนดูนะครับ
โหดูประตูดิ
กระจงกระจกแตกหมดแล้ว
แบบ เปิด เปิดไงเอ่ย
เอา
ผ่านกระลอดกระจกเข้าไปเหรอ
เข้าไม่ได้เหรอ
หรือต้องเข้าทางอื่นหรือเปล่า
เออว่ะเป็นไปได้ เดี๋ยวลองโอ้โหแป๊บเดียว
อืม
เริ่มมืดแล้วว่ะ
แป๊บเดียวมืดแล้ว
ทางเข้าเดี๋ยวเรา
ว่าอันนี้มันก็อยู่ในตัวเมืองหรือว่าหันซ้ายไปดิ
เมืองอ่ะมันอยู่ไกลอันนี้เหมือนอยู่บนเขายังไงไม่รู้ว่ะ
อ๋อ อ๋อเออใช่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 
โอเคเฮ้ยนี่ไง
อ๋ออุ้ยเขาเปิดประตูต้อนรับเราเลยอ่ะ
เอ่อสงสัยพานโลงตอนออกไปน่าจะลืมปิด
อ๋อแบบรีบวิ่งออกมา
แล้วเขาทำไมเขาถึงรีบอ่ะ
เออเขาอาเขาอาจจะเรียกไปหาลูกเขาคิดถึง
<laughs> โอเค
หือ
ประตูเปิดเปิดยังไงวะ อ๋อนี่เหรอ หรือเปล่า
เปิดไง
อ๋อไม่รู้กดอะไรด้วยเมื่อกี้เผลอกด
อ๋อโอเค ห้องน้ำโอ้ย
โอ้โหดูสภาพห้องน้ำดิทุกคน
เออมีมีแต่คนมาเขียนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออเฮ้ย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 
เออ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้คืออะไร
เอามืดอ่ะ อ๋อ
แล้วไฟฉาย
แค่ห้องน้ำจริง
ไฟฉายมันมีดับด้วย
ๆเฮ้ย
หรือว่ามันมีพลังงานอะไรวะ
เออ ต้องมีพลังงานอะไรอย่างบางอย่างก็เป็นได้
เป็นไปได้ไหม อาจ อาจจะมีพลังงาน
นั่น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 เฮ้ย
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้
อะไรอ่ะอะไรลอยๆเมื่อกี้
ใช่ไหม
ดูทรงใช่
ใช่ใช่ไหม ใช่นะ เหมือนกับว่าถ้ามีผีมาไฟจะดับแวบๆออกออกก่อนออกออกจากโรงเรียนเลย เฮ้ยมันตามมา
มันตามด้วยมันตามหม
เฮ้ยมันูตามมาจากโรงเรียนด้วยเดี๋ยวก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
อุ้ย จัด
นี่ก่อน
มืดมากมืดมาก
ใช่ไหมตาแดงๆปิดไฟปิดไฟมันจะไม่เห็นเรา
ตามมันตาม ไม่ใช่เปิดมาแห่นะ แดงๆนะ
เห็นแดงๆอยู่ป่ะ
เหมือนมันมาใกล้
ทำไมมันเหมือนใกล้เลยวะ ว้าย โอ้
ๆ
เหมือนกับว่าอยู่อเดสเลย
ตาย
หนีออกนอกโรงเรียนก็ไม่รอด
โอ้นึกนึกว่ามันจะอยู่แค่ในโรงเรียนนะ
เออดิ งี้เริ่มยากแล้ว
น่าจริง
เฮ้ย โอ้ my god โอเคทุกคนเหมือนกับว่า ต้องหาที่แอบ
ถูกต้อง
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปใหม่เริ่มต้นใหม่ครั้งหนึ่งเอ้ยเนี่ยแล้วมันไม่ออกนี่ไปเลยวะ อ๋อออกออกได้ปะออกไม่ได้ออกไม่ได้
อ๋อเอามือเอาไม่ได้
โอเค
ตอน
มา
ตอนตอนแบบนี้มันก็ปกติอยู่แหละ แต่พอแบบมืดแล้วมันก็น่ากลัว สรุปปิดไฟไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคน
ผมรู้แล้วว่าพันโลงเขาหนีไปเพราะอะไร
พระไอ้ผีกระสือนั่นแหละ
ผมอยากรู้ว่าถ้าเราแอบในห้องน้ำอ่ะมันปิดปิดประตูได้ปะวะ
<laughs> ก็ได้ไหมอะ
อุ้ยติดติดชักโครก
เราอาจจะเดินเข้าไปได้มั้ง เดินเข้าไปได้แต่ปิดไม่ได้
เฮ้ย มาไงอ่ะ
โอ้ ยาก
โอ้ย
<laughs> นี่ขนาดหมด normal แล้วเนี่ย
ยูอาร์เดอีกแล้วยังไม่ทำอะไรเลย
เฮ้อ
โอ้ย
<laughs> เราคงต้องเลือก easy
เอาใหม่ เข้าไปในโรงเรียนก่อน เราอาจจะต้องปิดประตูนะผมคิดว่า
อ่าใช่แต่แต่มันปิดปิดไม่ได้ไม่ใช่
เพราะว่า เพราะว่าผีกระสือมันไม่มีมือเปิดไง
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ใช่
โอเคถ้าเราเปิด อ่ะ
อ่า
อย่างนี้มันก็มาไม่ได้แล้ว
อ่ะลองลองดูลองดู ลองดูอยู่อยู่อย่างนี้แหละไม่ต้องแอบ ไม่ต้องเปิดจะเปิดทำไมเล่า
ก็เปิดดูมันมาหรือยัง สวัสดีครับ
เฮ้ยทำไมมันมีรูปอันนี้ด้วยอะ
รูปดวงตา
มันเกี่ยวกับอันนี้ปะ เลขศูนย์อะ
น่าจะเกี่ยวนะน่าจะต้องเก็บหรือเปล่า
ฮะเก็บยังไงก่อน
ตอนนี้ต้องรอดูด้วย
ในห้องเรียน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปิดประตูก่อนปิดประตูปิดประตู
เออใจใจ
โอเค เปิดไฟไม่ได้เนาะ
เออ
ไฟน่าจะเสียไปแล้วอะ
ต้องห้องตก
แล้วก็ดูห้องเรียนโอ้โหเหมือน
โอ้โห
คนที่นี่เขาจากไปขณะที่แบบดูดิหนังส่งหนังสือเรียนยังไม่ได้เก็บกันเลยอะ
จริง มันเละเทะมากเลยอะ
และที่สำคัญมันเริ่มมืดแล้วทุกคน
จริง
อันนี้ภาษาอะไรอะ
มันจะภาษากราฟฟิตี้อะ
อ๋อเหมือนมีพวกแบบว่านักพ่นเข้ามาในนี้นะ
เขียนเขียน อืม
โอเคในนี้น่าจะไม่มีอ่ะอ่ะเดี๋ยว ถุงขยะปะ
ถุง ฮะแล้วเราเก็บไปทำไมเก็บไปขายเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราต้องเก็บให้ครบยี่สิบอัน
ตอนนี้เราได้หนึ่งอันแล้ว
โอ้โห หนทางดูอีกยาวไกลนะ
ยาวไกลมาก ต้องเก็บนี้ปะวะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ทำไมมันจะ
ปิดโอ้ยเฉียดฉิว
อู้
โอเคแสดงว่า
อ๋อถ้าถ้าเราปิดประตูก็คือ safety
ปิดประตูคือเราปลอดภัยทุกคน
โอ้โห
เฉียดฉิวเลยอะ คิดว่ามันไปยัง
ยัง
เฮ้ยแต่เหมือนมันมาเมื่อกี้แล้วไฟมันแวบๆนะเว้ย ถ้าเราขังมันไว้ในนี้ได้ป่าวะ
อ๋ออ๋อเอ้ยเอ้ยอาจจะได้ค่ะ
เออความคิดผมเป็นไง โอเคเก็บลูกตา
มันจะ
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
ไม่รู้ไม่รู้
อะไรอะมีเสียงด้วยอะ
มาอ่านเวลาเวลาเก็บมันจะอาจจะฮิว
หิวข้าวเหรอ
<laughs>
เสียงกระสือหิวไส้เหรอนี่กระสือเมกาเลยเนี่ย
เออก็ถือไม่กล้า
คือมาไกลมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จริง
โอเค
เดี๋ยวเมื่อกี้ได้ยินเสียงคุณกึก
ผมตด <laughs> โอเค
<laughs>
เสียงลมว่ะ
ลมแรงเนอะ
ขวา ซ้ายเฮ้ยประตูนี้อะ แล้วไฟฉายมันแบบ
จริง
มันเหมือนจริงอะไฟฉายอะคือแบบ
แบบมันมันแบบมันไม่อยู่เฉยๆมันแบบมันจะเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยง
ใช่มันแกว่งตลอด สวัสดีครับ
มีใครอยู่ไหมครับ
โรงเรียนนี้น่าโอ้ยอันนี้ไม่มีประตูอะ
โอ้ย
ไปดูนู้นก่อนไปดูนู้นก่อน
เฮ้ยเนี่ยเก็บถุงนี่ไม่เก็บถุง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมหาทางหนีที่ไล่ก่อนไง
แล้วแล้วถ้าสมมติเราตายแล้วของมันจะรีใหม่ปะ
รีใหม่แน่นอน
เมื่อกี้ผมเห็นมีสองอันปะ
สองอันเหรอตอนนี้ผมไม่กล้าออกไปเลยอ่ะผมกลัวว่ะ
จริง เคยโดนมาก
มีไหมอ่ะ ในห้องนี้ล่ะ ห้องนี้น่าจะมีประตูถ้ามีประตูจะดีมากเลย
จริงแล้วมันไม่มีไง
แต่มันไม่มีประตูอะดิ
เฮ้ย
อุ้ย เสียงอะไรวะ
คุณว่าใช่ไหม
คิดว่า มันจุกได้ปะวะ เดี๋ยวดูก่อนนะ
ใจเย็น
เฮ้ย ไอ้นั่นอะไรแวบๆอะ
ขาวๆแดงแดงเดี๋ยว
แดงๆ อ๋อ ตาสัญลักษณ์
ไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยวนะ
เอ้ยแต่สัญลักษณ์มันเอาเขาเอาไปทำอะไรอะ
โอเค ไม่รู้เก็บก่อน หิวอีกแล้วเสียงหิวอีกแล้วปิดประตูก่อนปิดประตูปิดประตูดิแบงค์แบงค์ปิดประตู
ทำไมมันไม่ดึงชุบไปเลย
มันมีมันเหมือนมันดีเลยโอ้โห คุณว่ามันลอดช่องมาได้ไหม
ได้
ผมว่าอันนี้โอ๊ย
แล้วช่องสิงคโปร์
ลอดช่องสิงคโปร์เหรอ
อันนี้ลอดช่องอเมริกา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาก่อน
ทำไมมันมืดอ่ะ
ผมจะเก็บอันเนี้ยมันใช่ปะ
ก็ตอนแรกพ่อกดกดกดเก็บยังไงอะ
หุย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เก็บไม่ได้ว่ะพอย่อแล้วมันมองไม่เห็นอะ
ก้มลงมา
หรืออาจจะไม่ใช่วะ
ต้องใช่ดิ
หรอแต่ย่อแล้วมันเก็บไม่ได้ว่ะ ผมกลัวผมไม่อยากโอ้นี่นี่นี่อันนึง
โอเค แล้วถ้าเก็บครบแล้วมันจะเป็นยังไงอยากรู้อะ
นี่อีกปะ ใช่ปะวะ
เอาพ่ออาจจะต้องก้มนะ ไม่เก็บมันได้นะ
อ่ะ
อ่ะ
โอเค
โอเค
ออกต้องให้มันขึ้นหมุนหมุนก่อน
อ๋อโอเค
นี่ล่ะ โอเคโอเคโอเค
นั่นนั่น
เก็บดิโอเค
เฮ้ย
ตอนนี้ได้มาสี่อัน
นะ
ออกไป
เจออะไรได้ไหม
มีบันไดชั้นบนด้วย
เฮ้ย
โอ้ยตรงนี้อีกอันนึง โอเคผมขอผมขอเคลียร์เคลียร์เคลียร์ชั้นล่างให้หมดก่อนแล้วกันนะ
ครับโอเคครับ
ค่อยๆไปทีละประตู
ถ้าตายมันจะมันจะรีใช่ไหม
รีดิ
อุ้ย
อันนี้เปิดไม่ได้ว่ะอุ้ยนี่อันนึง
เอ้ยตาตาตา
ฮึบ
เก็บไว้ทำไมอยากรู้อ่ะ
ไม่รู้โอ้
อ๋อนี่ไงไอ้ตรงทางเข้าเนี่ยพ่อ เราเราเอาของออกเลยไหม
เอาของออกเหรอเพื่อเอาไปจุกเหรอไม่ได้ว่ะ
โอ้ไม่ได้โอ้โห
เดี๋ยวถ้ามันมาทางซ้ายเราจะไปทางไหนดีอะ
มาทางซ้ายก็ไปทางขวาเลย
เออมาทางขวาล่ะ
มันก็ไปทางซ้ายดิ
เดี๋ยวนะ
โรงเรียนโรงเรียนนี้กว้างอยู่นะ
อย่าเพิ่งออกมาเด้อ เก็บก่อน
เสร็จแล้วปิดประตูเสร็จแล้วปิดประตูเสร็จแล้วปิดประตู
อันนี้ห้องอะไรอ่ะ ปิดตู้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 แบงค์ปิดแบงค์ปิดแบงค์ปิดโอ้ยเมื่อกี้อะไรใช่หรือเปล่าไม่รู้ โอเคอันนี้ห้องเรียนใหญ่เลยครับ
โห
มีแต่ที่นั่ง
ใช่ไม่มีโต๊ะ
เออผมกลัวว่ามันจะทะลุได้ เช็คก่อน
แป๊บนึงหันซ้ายดิหันซ้าย
ซ้าย
ก้มก้มก้มดิขวาขวา
ก้ม ขวาหรือซ้าย
เอ้าไม่มีเหรอเมื่อกี้มันเห็นถุงแวบ
โอเค นอกจากหนีผี ยังต้องเก็บถุงขยะอีก
ๆเออ <laughs> ไม่รู้เก็บไปทำไมเก็บไปขายเหรอ
แถวนี้มีไหมอะถุงขยะ
อืม
นี่ประตูอะไรเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้โอเค
อืม
เดี๋ยวลองดูทั่วๆมุมห้องก่อนละกัน
โอเค
ไม่ไม่พุ่งทะลุกระจกมานะเว้ย
โอ้ยอยากกลับบ้านแล้วเราจะมาทำไมอยากรู้
โอ้ยแล้วไงอันนึง ดวงตาดวงตา
โอเคโอเคโอเค อยากรู้ว่าจะมาทำไมถ้ามาสำรวจทำไมไม่มาสำรวจตอนกลางวัน
นั่นน่ะสิ
<laughs>
ถุงขยะมันอาจจะมีอะไรอยู่ก็ได้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่เป็นเกมผี
เฮ้ย โอเค ค่อยๆเดินนะ
โอ้ย
โอ้ยโรงเรียนตอนกลางคืนนี่อย่างหลอน
จริง
หลอนจัดอันนี้เปิดได้ไหมอ่ะ โอเคเปิดได้ครับอุ้ย
สนามบาส
ปิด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  โอ้โหแล้วสนามบาสอย่างกว้าง
เออเหมือนสนามบาสเขาเอาไว้ฉลองเอาไว้อย่างเงี้ย
โอ้โหมันผุพังหมดแล้วอะ
ไม่เหมือนว่าแบบเขาแบบเรียนจบแล้วก็ไม่มีใครแบบมาที่นี่อีกเลยอย่างเงี้ยแบบ
โรงเรียนเจ๊งว่างั้นเถอะ
เออแบบดูดิเหมือนกระดาษโปรยลงมา
สงสัยผอ.โกงค่าหนังสือเรียน
<laughs>
มีไหมอะมีถุงไหมอะ ไม่มีถุงนะ อุ้ยมันกว้างมากเลยอะ
จริง
อันนี้คือแบบถอดแบบมาจากแบบโรงเรียนจริงๆเลยใช่ไหม
จริงมันคือโรงเรียน high school แบบจริงๆอะ
ผมเสียวมากเลยตอนเนี้ย คือผมไม่อยากออกไปแล้วแบบ โดนกระสือมันเขมือบอะ
ทุกคนไม่อยากใครเขาจะอยากอะ
เออมีลูกบาสเก่าๆ
โหเอาไปขายน่าจะได้เยอะนะแบบวินเทจอะ
ของมือสองอะเหรอ
เออ
โอเคเดี๋ยวลองงั้นเราออกจากห้องนี้แล้วกัน เฮ้ยมันมีเหนื่อยได้ด้วยว่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าวิ่งพร่ำเพรื่อนะนี่
จะจะจะแบบจะสมจริงขนาดนั้น เห็นอันนี้เราอันนี้เราเล่นโหมด normal แล้วทุกคนมันจะมีโหมด ยากกับโหมดแบบแบบ real realism อ่ะคือแบบ เหมือนชีวิตจริงอ่ะ
เฮ้ย
แค่นี้ก็ยากแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ห้องนี้ล่ะห้องนี้ปิดประตูได้ไหม เฮ้ยห้องนี้ปิดประตูไม่ได้งั้นต้องรีบรีบดูรีบไป
ไม่ได้ เฮ้ยนี่ไง
ทางขยะถุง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 
รอให้มันรอไม่
โอเค
เออจริงๆก็ต้องเอาปากกาเขียนไว้เราจะได้รู้ว่าจุดกึ่งกลาง
ได้ละ นู่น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  ห้องไหนเก็บแล้วบ้าง
คุณสายตาเอียงอ่ะ
คนสร้างเกม เดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งมานะขอเก็บก่อน
เอาให้มันตรงดิ
โอเค อึ๊บ
เหลือไม่ต้องกด
กดดิกดดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ทำไมเขาทำไมเขาไม่จึ๊บแล้วก็ไปเลยทำไมต้องทำให้มันยาก
หรืออาจจะเป็นแบบระดับความยากหรือเปล่า เฮ้ย
โอ้ย
พี่ชาย
หงุดหงิด
โอเค
ไม่เกมอาจจะง่ายแต่เราทำให้มันยากหรือเปล่า
เดี๋ยว ห้องนี้ ไม่มีอะไร ห้องนี้เปิดได้ไหม เราต้องเช็คให้หมดทุกห้องนะครับ แล้วเราก็ต้องเป็นคนที่มีมารยาทด้วยเข้าแล้วก็ต้องปิดอันนี้ห้องน้ำผู้หญิงแน่เลยสีชมพู
ไม่ใช่ว่ามีมารยาทหรอกกลัวผี
กลัวผี โอเค ไม่มีนะ ไม่มีถุงขยะโอ้นู่นไงนู่นไงนู่นไง
เออ ตาตาตา
แล้วตามันมีกี่อันน่ะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ
ผมมีตาคนเดียวนะ
ตาไม่ได้มีสองเหรอ
<laughs>
อันนี้ห้องนี้ห้องนี้
ใครบ้ามีตาสิบอัน
ห้องนี้ล่ะ เดี๋ยว
เสียงอะไรอ่ะ อย่ารีบวิ่งดิจะวิ่งทำไมอ่ะ
ก็คนมันกลัว
เดี๋ยวมันเหนื่อย
โอเคโอเคเข้าเข้าเข้า ปิดปิดดิปิด ปิดอึ๊บหุย เดี๋ยวนะ มันมาแล้ว
เราอาจจะเป็นเพราะเราลน <laughs> จะเปิดหรืออยู่
ล้นด้วยแหละ ก็ไฟมันไม่ถ้าไฟเออไฟฉายมันแวบๆอะ
แล้วมันจะแบบแบบได้ยังไงมันอยู่ที่ประตูอะ
ได้ได้ได้ มันพลังงานมันทะลุประตูมา โอเค อาจจะต้องขึ้นชั้นบนแล้วนะตอนเนี้ย
จะเข้าพุท
หายใจออกล่ะ
โธ
พุทธล่ะ นี่อันนึง อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
<laughs> พุทธมันจะมีพุทธอีกอัน
เก็บขยะก่อน เรามาทำความดีแน่เลยว่ะ
เฮ้อ โห มาทำความดีตอนกลางวันก็ได้
ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นทำความดีชอบความตื่นเต้นเฮ้ยขึ้นมาได้แล้วนะ
เลย
โอเค สยองสุดๆขวา
โอ้ โอ้เย่
ซ้ายขวาร้ายซ้ายล่ะ
ซ้ายซ้ายก็ขวาซ้ายก็ร้าย
ขวาร้ายซ้ายตายครับผม
<laughs>
โอเคบางบางบางอันเปิดไม่ได้นะ โอ้โหจบละ
ดีแล้วดีแล้วมันเขาจะได้ไม่ต้องให้เราสำรวจเยอะไง
ที่แอบมันก็น้อยลงไง
อืม
โอเคตอนนี้ได้มาแปดอันปันแอด
แปดแล้ว
ห้องนี้ล่ะ แอบได้ไหม มีขยะไหม
ขอ ปกติ <laughs> คนบ้าอะไรของขยะ
ชอบ อยากให้มันกองรวมกันเลยอะ
<laughs> จริง
กระสือมันขึ้นชั้นสองได้ปะวะ
น่าจะได้ละมั้ง
โอเค
ถึงแม้มันจะไม่มีขาก็เหอะ
โอเคครับ
สรุปผีผีมาอยู่ในนี้ <laughs> เออมันจะได้
มีไหม สรุปมันอยู่ในนี้ เฮ้ย เสียงอะไรอะอ๋อเสียงเราเดิน
อ๋อ
โอเคตรวจเช็คห้องสมุดก่อน ขยงขยะ
ตัวเช็คเต็กชัวร์แล้วทำไมเขาไม่ทุบไปเลยอ่ะ
ไม่มีคนกล้าเข้ามาแน่นอนผมคิดว่า
เออ
เพราะมันสยองขนาดนี้
สยองขวัญสั่นประสาท
ไม่มีนะ
ไม่แล้วงงทำไมทำไม ผีกระสือมาอยู่ที่โรงเรียน <laughs> งงมาก
บางอย่างมันก็ไม่ต้องหาเหตุผลก็ได้ไง
อ๋อคือเล่นเพื่อความบันเทิงไม่ต้องหาสาระ
ถูกต้อง
<laughs> ซ้ายซ้ายมีเปล่าซ้ายมีเปล่า ตรงนี้เรายังไม่ได้หา
เออไม่มีว่ะ
ยังไม่ได้หาก็ไม่มี
ไม่มีเนาะ
โอ้ย
ตามข้างบนโอเคห้องนี้ว่างเปล่ามากผมคิดว่าห้องนี้เอาไว้จุกได้นะ
แบบวูบวับวูบวับวูบวับเหรอ
เออ โอ้โหโอ้ปิดดิปิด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  นี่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 เห็นไหม
อ๋อ
คือไฟมันยังแบบกระพริบเลยถ้ามันอยู่ข้างนอกอ่ะ
ให้เสียงมันเงียบก่อนไหม
ผมไม่อยากเล่นแล้ววะ <laughs> กลัว
จริง <laughs>
โอเค ห้องนี้ยังไม่ได้สำรวจ ห้องนี้เหมือนเป็นอ๋อช่วงดาดฟ้าเหรอยังไม่ถึงเหรอ
โดดโดดเลยได้ไหม
สวัสดีครับ
<laughs> มีใครอยู่ไหมครับ
กระสือนี่มันกินอะไรวะ
กินคนไง <laughs>
<laughs> ทำไมไม่กิน เค เอฟ ซี อ่ะจะได้สั่งมาให้
เออ กินแบบก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยไหม
เออ เฮ้ยอันนี้เปิดไม่ได้
หรือไม่ก็ไปงานวัดอะที่มันจะมีแสดงคนแปลกๆอะ <laughs> ไอ้อันนั้นอะเออ
อ๋อหากินทางนั้นละ เดี๋ยวถ้ามันมาตรงเนี้ย เราไม่มีที่แอบเลยนะ เฮ้ยผมได้แค่แปดอันเองอะ โอ้โห
แดงมาแต่ไกลแดงมาแต่ไกลแดงมาแต่ไกลแดงมาแต่แกง
เหี้ยละ งานเข้าละ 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 งานเข้าละ
สมกุสมุติปราดเลยนะ
ถ้ามันมาแล้วผมจะจุกลงโอเคไหม
เฮ้ย เฮ้ย
มันจะมาปะวะ
เราดู ไม่ใช่มาปุ๊บแล้วกระโดดทับหัวมัน
<laughs> มาไหมถ้าพี่ไม่มาผมจะไป
มีปืนไหม
เดี๋ยวนะ
เอาจริงเหรอพ่อ
มันเงียบไปแล้ว
มันจะไม่มันจะสมมันจะสมจริงเกินไปแล้ว
หรือว่ามีห้องไหนที่เรายัง มันมีห้องไหน ไม่ใช่ออกไปขวาแล้วเจอเลย ไม่มีว่ะ
เขาไม่เจอแต่หันหลังไปแฮ่
นี่ล่ะโอเค แล้วมันอยู่ไหนอะ ได้แค่แปดกับยี่สิบเองอะ โอเคเดี๋ยวลงลงไปดูอ๋อห้องห้องแรกๆเราก็ไม่ค่อยได้เช็คเท่าไหร่นะ
อ๋อใช่ใช่
เดี๋ยวลงไปดูห้องแรกๆก่อน อันนี้ห้องนี้เข้ามายัง
เข้าแล้ววะ
โซนนอกล่ะ นอก
ข้างนอกบ้านเหรอ
เออข้างๆโรงเรียนอะ
ข้างนอกข้างนอกโรงเรียน
ห้องนี้เราเช็คยัง
เช็คเลี้ยววะ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ซึ่งกว่า
ห้องน้ำห้องน้ำ ปิดก่อนโอเค ห้อง
สรุปมันอยู่ในห้องน้ำ
กำลังคิว ก็สื่อกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่
เออมันได้ไงมันมีแต่หัวนะ
โอเค
เออถ้าเป็นกระสือเนี่ยเวลาเรากินอะแล้วมันจะไปย่อยทางไหนอะกระสืออะ
อืมมันอาจจะแค่แท้แท้ก็ได้
<laughs> แบบเรียวๆแบบแบบอะ
เอออาจจะไม่ย่อยอันนี้ตอนนี้ออกมาเดินข้างนอกอยู่เฮ้ย ไฟสีฟ้าคืออะไรวะ
เจอแต่ไฟสีแดง
อ๋อน่าจะเป็นตึกปะวะ
อ๋อ
เฮ้ยนี่อีกทางนึงเหรอวะ
ไม่ทางที่เราเข้ามาแหละ
ชัดเลยมันมาทางไหนอะขวาหรือซ้ายจะได้หนีถูก
ทางนั้น
อ้าวนี่ไง
กดเนี่ยเขาใจอ่ะ
นี่ไง หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีไปไหนอะ อุ้ยนี่แหละนี่แหละเอ้ยเร็วเร็วเร็วมันวิ่งไม่ได้มันเหนื่อย ปิดปิดปิด ปิด
อ้าวปิดปิดปิด
ปิด ปิดปิดปิดไม่ได้ อุ้ยมันปิดไม่ได้อ่ะ
You are dead
You are dead
ซ้ำเติมด้วย มันซ้ำเติมอ่ะ
ไม่บอกก็รู้ว่าตุยอ่ะ โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วเราก็จะไม่มาเล่นอีกแล้วครับทุกคน
จริงๆมันมีผีอีกหลายตัวนะ
อ่าแต่เราเล่นแค่ตัวเดียวก็คือผีกระสือนะครับ
ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบาย